บ่ต้องมาอิจฉากูดอกเข้าใจไหมกูขี่แบบนี้คือเก่ามันเป็นหยังล่ะเฮ้อขี่มอเตอร์ไซค์ เอ๊ะกูอยากขี่รถใหญ่กูก็ขี่ไปแต่จะมาต่ำผมกูเอ๊ะ แม่นวะเฮ้อเห็นมอเตอร์ไซค์เบาๆไว้นะนะทั้งหน้านะ แม่นวะลูกน้องสกลนคร สุจดไว้ เห็นมอเตอร์ไซค์นี่ เห็นมอเตอร์ไซค์ไฟท้ายมอเตอร์ไซค์หรือ มอเตอร์ไซค์ ที่สมมุติกูขับไปนี่ระวังมอเตอร์ไซค์ผ่อนคันเร่งลงสะก่อนเออผ่อนตีนสูสะก่อนเออ เฮ้ยเว้ยอย่ามาเว้าเล่นนะอีหล่า สมกูบ่ได้เว้าเล่นเด้อ อย่าไหมล่ะอยากเป็นผู้นำหมู่หลาย เป็นละเวลาเว้าเว้าบ่เป็นนะ เฮ้ยเว้ย บอกว่าแต่ไปดัดคำดิบุญพอผู้กำกับสกลนคร มีหมาตัวไหนมายืนบอกบ่เบิ่งด้วย เบิ่งด้วยลูกน้อง แต่ละสี่แยกสกลนครเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยว เดี๋ยวพอสักสิลงเองสกลนคร มีหมาตัวไหนมายืนบอกบ่ เฮ้ยเว้ย เดี๋ยวก่อนถ้ามันมีหมาตัวไหนมายืนบอกคือไหนมันเป็นบักลอยเว้นเลยบ่ต้องเฮ็ดแมวอย่างงั้น เดี๋ยวก่อนให้มันกลายนาทีหนึงก่อนลูก เฮ้ยเว้ย คุยว่าว่า สามดาวสี่ดาวโอ้ยคุยเอ้ย เห็นว่าไส้กับพอนนะ ว่าแล้วกูต้องย้ำสัญลักษณ์มือกูเรื่อยๆบ่ได้ เพราะว่ากูก็ย้านด้วยกันเนาะขี่มอเตอร์ไซค์ เป็นหยังล่ะบักลามึงอยากเว้าหยังบักเฒ่าเฮ้อไล่บักเฒ่าอุดรมาทำไมเฮ้อให้เมียมึงนั่งตายอยู่หั่นล่ะขายของอยู่หั่นละ เฮ้อ <coughs> มีบ่ลูก <coughs> บ่มีเห็นบ่เออนั่นล่ะ เห็นไหม